เพื่อนๆเคยเจอปัญหานี้ไหมครับว่า เวลาเอามือถือเนี่ยใส่กระเป๋ากางเกงกระเป๋าหลังเนี่ยแล้วไปนั่ง กลัวว่ามือถือมันจะหัก หรือบางทีเวลาคุยๆอยู่เนี่ยมือถือเครื่องใหญ่นะครับ หูอยู่นี่ปากอยู่นี่ มันกลัวจะไม่ได้ยินกันก็ต้องแบบเฮ้ยว่าไงวะว่าไงวะฮัลโหลฮัลโหลว่าไงวะ คือกลัวจะไม่ได้ยินกันกลัวว่าไมค์มันห่างจากปากนะครับ หลายคนที่เจอปัญหาแบบนี้นะครับ หลายๆคนนะครับที่เจอปัญหาแบบนี้ ก็อาจจะนึกถึงเจ้าโนเกียทรงกล้วย ที่มันโค้งเห็นไหมเดี๋ยวใส่ก้นไปปุ๊บเฮ้ยนั่งมันไม่เป็นไรเพราะมันโค้งรับก้นเราพอดีนะครับหรือว่าเอามาคุยกับแนบหูแบบนี้ มันก็โค้งเข้าหาปากเราด้วยใช่ไหมวันนี้นะครับเราก็เลยจะมา review LG G Flex วันนี้นะครับเราก็เลยจะมา review LG G Flex ครับมือถือที่โค้งรับเข้ากับหน้าคุณ เข้ากับกระเป๋าหลังตูดคุณนั่นเอง สามารถจะโค้งเข้ารับกระชับทุกสัดส่วนได้นะครับ จะใส่ในเต้านมแบบนี้ก็ได้ครับ มันโค้งเข้ารับเต้าพอดียกขึ้นมาได้นะครับสำหรับพริตตี้หลายๆคนสำหรับ LG G Flex ครับก็เป็นมือถือจอโค้งอีกรุ่นหนึ่งนะครับ Galaxy ราวจะเป็นคันโค้งแบบนี้ ใช่ไหมจอโค้งแบบนี้ แต่ว่า LG G Flex มันจะโค้งแบบนี้ นะครับ ให้นึกถึง Galaxy Nexus แต่ว่าโค้งกว่าเดิม โค้งกว่าเดิมอีกนะครับ จุดเด่นอีกข้อหนึ่งของ LG G Flex นะครับ ก็คือ Self Healing Back Cover หรือฝาหลังที่สามารถ ลบรอยขีดข่วนเหี่ยวย่นรักษาตัวเองได้นะครับ แต่อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่ได้ลบ 100% คุณมีดมากรีดปืดปืดปืด แล้วมันจะหายไม่ใช่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีรอยแบบถลอกบางๆจางๆเนี่ยแบบขูดๆขีดๆหรือรอยขนแมวนะครับ พวกนี้นี่แป๊บเดียวรอยมันหายไป ซึ่งวัสดุของฝาหลังครับมันสามารถรักษาตัวเองได้ คือเมื่อถูกความร้อนเลยมันจะมีลักษณะเหมือนการขยายตัว แล้วก็ไปช่วยลบรอยพวกนั้นให้มันหายไปให้มันจางลง เราจะไปดูกันครับว่าไอ้ตัว G Flex เนี่ย มัน ยืดหยุ่นได้ขนาดไหนนะครับ เห็นกันบ่อยๆเลยนะครับในคลิปเมืองนอกเขาก็จะเอามือเนี่ยกด นี่เราลองกดดูครับกดปึ๊ด มันราบกับพื้นไปเลยตอนนี้นะครับ แล้วปล่อยปุ๊บเฮ้ยนี่ไง มันเด้งกลับมาที่เดิม เป็นทรงโค้งเหมือนเดิมนะครับ ไม่ใช่กดแล้วมันจะแบนแล้วมันจะให้เป็นแบนได้ไม่ใช่นะครับ คือมันมีการ เรียกว่าเป็นการคืนสภาพคืนตัวมาเป็นทรงเดิม นะครับ นอกจากไอ้ตรงฝาหลังครับไอ้ด้านข้างของตัวเครื่องที่ดูมันจะเป็นโลหะเนี่ยมันก็ยืดหยุ่นได้นะครับ แล้วก็ส่วนหน้าจอที่เป็น POLED เนี่ยมันก็ยืดหยุ่นได้ ทำให้มันสามารถคืนกลับมาในทรงเดิมได้นะครับ พูดถึงเรื่องฝาหลังของ G Flex ไปแล้ว คราวนี้มาดูตัวเครื่องรอบๆแล้วกันนะครับสำหรับ G Flex นะครับ ด้านหน้าเนี่ยก็เป็นหน้าจอขนาด 6 นิ้วเป็น POLED นะครับ ซึ่งฟังก์ชันต่างๆ ก็จะมีเหมือนกับตัว G2 นั่นคือ Knock On เคาะแล้วจอติดแบบนี้ ด้านหลังก็มี rear key เช่นกันครับ ปุ่มเพิ่มลดเสียง มีปุ่มตรงกลางเป็นปุ่ม power นะครับ แล้วก็มี LED flash มีกล้อง 13 ล้าน และจุดดำข้างกล้องอันนี้คือตัว infrared remote นั่นเองนะครับ คือเราสามารถจะใช้งานตัว G Flex เนี่ยเป็นรีโมททีวีและเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านได้เช่นกัน และฟีเจอร์ของ G Flex นี่มันคล้ายกับไอตัว Galaxy Round หรือเปล่านะครับ คือแบบเอียงเครื่องอะไรอย่างนี้นะครับต้องบอกว่าไม่เหมือนกันสำหรับตัว G Flex นะครับ ส่วนแรกเลยก็คืออันนึงคือลูกเล่นของหน้าจอ Lock Screen ครับ เมื่อเราเปิดหน้าจอขึ้นมาแบบนี้ คือเราเอียงขึ้นไปดูดาวได้ หรือว่าจะเอียงลงมาดูดินดูน้ำข้างล่างก็ได้ครับ คือมันจะเลื่อนเครื่องลงแบบนี้นะครับ ในส่วนของตัว Lock Screen ซึ่งมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายครับแค่หน้าจอตรงนี้ แต่ว่ามันมีฟังก์ชันลับครับซ่อนอยู่ในส่วนของจอ Lock Screen ปกติเราก็สะบัดปึ๊บแบบนี้ เข้าไปที่หน้าจอ Home Screen ใช่ไหมครับ แต่สำหรับ G Flex นะครับ มีฟังก์ชันซ่อนอยู่ก็คือ Q Theater ด้วยการทำแบบนี้ นี่คือเอา 2 นิ้วถ่างออกชึบนะครับ มันจะเป็นการเปิดเข้าโหมด Q Theater หรือเป็นโหมดดูหนังนั่นเอง นี่ครับ ซึ่งเราก็สามารถจะเปิดวิดีโอดูจากหน้าจอ Lock Screen ได้เลยครับ
I miss you and I swear I'm gonna change. Trust me, remember how that lasted for a day? I say I hate you, we break.
นี่ครับคือ Q Theater นะครับ G Flex นี่ก็ถอดร่างมาจาก G2 อัปเกรดมาเป็น G Flex นะครับ เอาไปรีดยืดๆจนกลายเป็นโค้งๆแบบนี้นะครับ แต่ก็มีฟีเจอร์ใหม่ขึ้นมานะครับ นอกจากไอ้พวก Q Slide Slide Aside Q Voice Q Memo เนี่ย อันนี้อันเก่า G2 มีครับ แต่ว่าอันใหม่ที่ LG G Flex นำเสนอก็คือ Dual Windows เฮีย Dual Windows เป็นยังไง มาลองดูครับ วิธีการเปิด Dual Windows คือ กดปุ่ม back ค้างไว้ มันคุ้นๆนะ แล้วก็เนี่ยครับ มันจะมีแอปต่างๆ ที่สามารถทำงานแบบ 2 หน้าต่างได้ บนล่างนะ แล้วก็ดึงเลย ปัก เบราว์เซอร์ข้างบน ข้างล่างเป็นลายแบบนี้แวบเรียบร้อย เอ้ย แบ่งหน้าจอเป็นบนล่างได้ ไอ้ยะ ก็คงไม่ใช่นวัตกรรมครับ ก็มีเจ้าอื่นทำได้เหมือนกันนะฮะ แต่ว่า ก็ถือว่าเป็นการ พัฒนาของทาง LG แล้วกันว่ามีฟังก์ชันนี้เพิ่มขึ้นมานะฮะแบ่งจอบนล่างได้นะครับ แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งครับที่ทำให้ LG ปรับดีไซน์เป็นแบบนี้โค้งๆแบบนี้เพราะว่าเขาบอกว่าปกติลำโพงของตัวเครื่องนะครับ เวลามันอยู่ตรงด้านนี้ก็ดีหรือว่าดูด้านหลังตัวเครื่องก็ดีพอวางกับพื้นปึ๊บ เสียงมันจะบี้นึกออกใช่ไหมครับ มันจะแหมะแหมะแหมะเพราะว่ามันวางกับพื้นอ่ะมันวางกับพื้นผิวที่แบบว่ามันปิดลำโพงอ่ะมันก็ไม่ได้ยินเสียงครับแต่ G Flex เนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นทรงนี้ครับเสียงที่ออกมาจากไอ้ลำโพงด้านล่างเนี่ยมันจะกระทบกับพื้น จะเป็นโต๊ะจะเป็นอะไรก็ตามที่คุณไปวางเนี่ยแล้วมันกระจายออกข้าง เวลามีคนโทรเข้าแล้วเปิดเพลงเนี่ยเสียงก็จะดังขึ้นแน่นอนนะครับ คราวนี้มาดูเรื่องของกล้องถ่ายภาพกันบ้างนะครับ โหมดกล้องถ่ายภาพของ G Flex ครับ ก็เหมือนกับ G2 เลยนะครับ Normal Mode Shot Clear Dynamic Tone นะครับ ดู HDR นั่นเอง Panorama VR Panorama Burst Shot Beauty Shot Dual Camera มี Time Machine อันนี้มีอยู่แล้ว Intelligent Auto มี Sport แล้วมี Night Mode ใช่ไหมครับ คราวนี้เนี่ยมันจะมีโหมดเพิ่มเติมขึ้นมาอีก ในโหมดวิดีโอ คือโหมดกล้องถ่ายภาพไม่มีอะไรเพิ่มละ ในโหมดวิดีโอมันจะมีเพิ่มขึ้นมาก็คือ tracking zoom tracking zoom คือการถ่ายวิดีโอแบบที่ เราก็ถ่ายวิดีโอปกติแหละ แต่ว่าเราจะเลือกซูมไปในโซนนั้นๆได้ อย่างเช่น คลิปตามท้องถนน เราก็อยากจะซูมไปดู จุดนั้นๆ เช่นอาจจะเป็นช่วงไฟแดงดูป้ายทะเบียนซูมไปดูได้นะครับ เลือกจุดซูมได้ ย้ายตำแหน่งซูมได้แบบนี้นะครับ หรือว่าไปถ่าย งานโรงเรียน ไปดูลูกๆ ไปเต้นบนเวทีนะครับ แล้วก็เราเลือกถ่ายแบบ tracking zoom นะครับ โดยการถือกล้องไว้ แล้วก็ซูมไปหาลูกเรา ซื้อแบบนี้ แน่นอนครับว่า G Flex นี่ตอนนี้ขายแค่ที่เกาหลีที่เดียวยังไม่รู้ว่าที่อื่นจะมีวางจำหน่ายหรือเปล่า แต่เห็นเหมือนว่าจะเข้ายุโรปกับอเมริกาเร็วนี้นะครับ ซึ่ง ราคาในเกาหลีก็แพงเหมือนกันครับ เกือบเกือบ30,000เช่นกันนะครับ ยังไงต้องรอดูทีถ้าเกิดว่ามีเครื่องเข้ามาในเมืองไทยแล้วเนี่ยอาจจะมีการ รีวิวอีกรอบนึงนะครับ เป็นเวอร์ชั่นที่ขายในไทยแล้วกัน สำหรับวันนี้ผมออคโตพัสและ droidsans ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ